ตามติดชีวิตพอครับวันนี้คุณแม่ลุงพา พี่พันธ์พี่พอสพี่ขิมพี่เฟก มา ทานสายันริมน้ำนะ มาพร้อมกับคุณปู่นะฮะ ครับตอนนี้ก็กำลังสั่งอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอ สั่งส้มตำก่อนนะฮะ เอาเอาเป๊ปซี่ขวดใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับจบ พักคลิปเพียงเท่านี้ ก็อาหารมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> เหลืออีก
สิบเปอร์เซ็นต์
สี่อย่าง อร่อยไหมพอส
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์
ไปถามบางอย่าง
ครับก็
เออก็พอมีแนวแล้วนะ
ขอโทษด้วย
ทานแล้ว เหมือนเดิมครับคนถ่ายหิวแล้วนะครับ
อุ้ยโอ้โห ที่อุทัย
โอเคครับคลิปนี้ว่าไงเฟก สวัสดีครับ
พ่ออยากเอาช้อนอ่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า